สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูตีนไก่ตุ๋นน้ำแดงค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการตุ๋นนิดหน่อยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะสอนว่าทำยังไงตีนไก่เวลาเอาไปตุ๋นเนี่ยบางคนจะตุ๋นแล้วมันเละเนาะวันนี้เราจะสอนว่าทำยังไงมันถึงจะไม่เละนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยตีนไก่ค่ะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด 300 กรัม เราได้ทำความสะอาดเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดเล็บขูดเอาสิ่งสกปรกออกให้หมดนะคะ มีรากผักชี 3 รากค่ะ แล้วก็กระเทียมจีนประมาณ 5 กลีบนะคะ มีซอสพริกค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย อันนี้เราใส่ประมาณ 1 ช้อนชา แต่ว่าเพื่อนๆคะเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยเราต้องชิมรสชาติไปด้วยนะ เพราะว่าซอสพริกกับซอสมะเขือเทศแต่ละยี่ห้อความหวานมันไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นค่อยๆปรุงได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปบอกในขั้นตอนวิธีการทำอีกทีแล้วกันเนาะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอย 3 ช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำอะไรก็ตามนะคะ เราจะเอารากผักชีกับกระเทียมเนี่ยมาบุบให้เขามีความพอแตกนะคะเพื่อนๆวันนี้เราไม่ได้ตำนะ นี่นะคะ กระเทียมก็เช่นกันนะคะ บุบๆเขาให้เขาพอแตก ประมาณนี้นะคะ เราจะตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อนมาทางไฟแรงเลย แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดตีนไก่ก่อน ถ้าเราเอาตีนไก่ไปทอดก่อนที่จะเอาไปตุ๋นนะคะ เวลาที่เขาเปื่อยเขาจะไม่เละนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รอจนกว่าน้ำมันเนี่ยจะร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่ตีนไก่ลงไปทอดได้เลย อันนี้ขอเตือนเพื่อนๆก่อนว่าเวลาทอดตีนไก่ น้ำมันกระเด็นแรงมากๆเลยนะคะ ต้องระวังนะคะ ใส่ตีนไก่ลงไปทอด ทอดให้เขาสุกเหลืองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทอดจนเขาสุกเหลืองประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้นะคะเพื่อนๆ คือว่าก่อนหน้านี้เราไม่สามารถตั้งกล้องให้ดูได้เลยนะในระหว่างทอดเพราะว่าน้ำมันน่ะกระเด็นแรงมากๆเลยนะคะ เวลาเพื่อนๆทำต้องระวังนะ เราก็เลยตั้งกล้องไกลหน่อยนะคะเราก็ซูมเอาไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่าภาพมันแตกเกินไปไหม แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ เสร็จเรียบร้อยทอดไก่เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาน้ำมันเนี่ยไปเทออกนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวไก่ตุ๋นน้ำแดงกันเลย เสร็จแล้วนะคะเอาน้ำมันออกเรียบร้อยเราก็ตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะคราวนี้เราใช้เป็นไฟปานกลางนะคะแล้วเราก็ใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะลงไปผัดให้เขามีความหอมนะ พอเราผัดจนเขาหอมนะคะจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสต่างๆลงไปนะคะ ก็จะมี ซอสหอย ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสพริกนะคะ ในส่วนของน้ำตาลเนี่ยนะใส่ทีหลังได้นะเพื่อนๆเผื่อใครยังไม่มั่นใจว่าซอสแบบมัน หวานมากหวานน้อยแค่ไหนอะนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป น้ำเนี่ยนะคะเราใส่ลงไปประมาณลิตรหนึ่งนะ แล้วก็คนให้ซอสเนี่ยมันเข้ากันนะคะ ใครอยากให้สีแดงกว่านี้นะเติมสีผสมอาหารได้แต่สำหรับเราเอาแค่นี้แหละค่ะ กำลังดี เราใส่น้ำลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ตีนไก่ที่เราทอดเอาไว้ตอนแรกลงไปนะคะ ถ้าเราทอดก่อนเนี่ยตีนไก่ของเราเนี่ยมันจะได้ไม่ เละเวลาที่เราตุ๋นนะคะ ง่ายมากๆ เนี่ยนะคะใส่ลงไปปุ๊บเราก็ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆเลยในระหว่างนี้ก็คอยคนเขาบ้างบางทีนะคะเผื่อว่าแบบมันไหม้ก้นได้ค่อนข้างง่ายนะคะด้วยความที่มันเป็นซอสต่างๆนะ ทีนี้เราก็ ตุ๋นทิ้งเอาไว้เลยนะคะด้วยไฟปานกลางแบบนี้แหละจนกว่าน้ำจะงวดลงนะ ตุ๋นมาสักพักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆน้ำมันก็จะเริ่มแบบงวดลงทีนี้นะคะก็อยากให้เพื่อนๆชิมรสชาติว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็ปรุงเพิ่มได้เลยอย่างตอนแรกเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเพราะว่าเรากังวลเรื่องของ รสชาติของซอสที่แบบพอผสมกันแล้วมันจะมีความหวานแล้วหรือเปล่านะคะอันนี้เราก็เลยจะปรุงเพิ่มด้วยเลยนะคะก็จะใส่เป็นน้ำตาลลงไปแล้วก็แน่นอนว่าแต่ละคนชอบรสชาติต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ชิมว่ามันจางอะไรก็เติมได้นะคะแต่คำนึงถึงด้วยว่าหลังจากนี้น้ำก็จะงวดลงเรื่อยๆนะคะจนเขามีความคลุกคลิกนะรสชาติมันก็ต้องจัดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ ปรุงเผื่อตอนท้ายด้วยนะคะเผื่อแบบอย่าให้มันหนักมือเกินไปตอนท้ายถ้าแบบมันยังจางอยู่จริงๆเราก็ปรุงเพิ่มได้ไม่ยากนะคะ นี่สำหรับเราเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งไฟต่อนะคะจนกว่าเขาจะมีความเปื่อยดีนะ ตอนนี้นะคะเราก็ตุ๋นเขามาสักพักหนึ่งเลยนะน้ำก็เริ่มแบบงวดลงมากกว่าเดิมแล้วนะคะ สูตรนี้เราไม่ใส่น้ำแป้งมันหรือว่าน้ำแป้งใดๆเลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราใส่ทั้งซอสหอยใส่ทั้งซอสมะเขือเทศเขาก็จะมีความ น้ำเนี่ยเขาก็จะมีความเข้มข้นอยู่แล้วไม่ได้ใส่มากนะคะ ต้มให้น้ำแบบมีความงวดลงแบบนี้มากกว่านี้ก็ได้หรือว่าเอาแค่นี้ก็ได้นะคะสำหรับเราแค่นี้พอแล้วถือว่ากำลังดีเพื่อนๆดูสิว่า ตัวตีนไก่ของเรานะคะอันนี้เดี๋ยวปิดไปก่อนโอเคตัวตีนไก่ของเราเนี่ยนะคะเราตุ๋นจนเปื่อยเลยแต่ว่าเขาไม่เละเลยนะคะไม่มีหลุดไม่มีแบบ เศษหนังออกมาเหมือนเวลาที่เราทำเมนูอื่นๆนะคะคือถ้าเราเอาไปทอดก่อนแล้วค่อยเอามาตุ๋นเนี่ยรับรองเลยว่าเป็นชิ้นสวยงามแบบนี้แน่นอนนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้ตีนไก่ตุ๋นน้ำแดงง่ายๆไปรับประทานแล้วนะคะรับรองเลยว่าถ้าเพื่อนๆทำตามเราตัวตีนไก่ไม่มีหลุดไม่มีเละแน่นอนเลยนะคะถ้าเราเอาไปทอดก่อนนะก็เป็นเมนูง่ายๆที่แทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรให้มันวุ่นวายเลยนะคะอาจจะใช้เวลาในการตุ๋นนิดหน่อยแต่ว่า ก็ถือว่ามือใหม่ก็ทำได้เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้ซับซ้อนนะคะรสชาติก็จะออกหอมๆหวานๆเค็มๆเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยก็ลองเอาไปทำดูนะคะถ้าใครยังไม่เคยกินนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มนะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะเราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติแล้วก็คำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ